อืม มา เบอร์อะไรเอ่ย
หกหรือเก้าอ่ะ
ฮะ หกหรือเก้าเหรอ ไหนดูสิ เออจริงด้วยหกหรือเก้า ไหนดูที่มีอยู่ไหม เดี๋ยวนะอ่ะเขาหาลายไหนเมื่อกี้เอาลองดูดิ หก เอาด้านแหลมมา
หก
อ่านนี้เลขหกลองมาหันดูเลย
อ่าเลขหก
อ่าแสดงว่าเลขหก ถ้ากลับก็เป็นเลขเก้าแล้วแหละ
พุทธศัพท์ค่ะ ใบที่หกค่ะ หนูอ่านว่า ใบที่หกนี้แจ้งแถลงสารโชคของท่านเปรียบดังสร้างสะพาน
อืม
คิดก่อการสะดวกทำข้ามทันที เวลานี้ยังนุฮะแปลว่าอะไรอ่านว่าอะไรหนุง นุงนุงนุงอุ
ยังนุ่งยุ่งลำบาก
ยังนุ่งอ๋อยังนุ่งยุ่งลำบาก
ยังนุ่ง ลง
อ่ะให้ทุกคนอ่านดีกว่าค่ะอ่ะอันนี้ ไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเอาดีกว่าเนาะ
จะชัดไหมเนี่ย โอเคถ่ายรูปดีกว่า
แล้วก็เออ หทัยสบายรักของท่านนั้นหนองนั่งรอก่อน ไม่ต้องรอใจ ยุ่งมุ่งจิตหมายถึงเวลาแล้วจะเห็น ไม่เว้นวาย ยิ่งแก่กายยิ่งสำราญ บานเบิงสวงทำไมมันแปลกๆอ่านผิดหรือเปล่าเนื้อเนื้อคู่ท่านเนื้อคู่ค่ะเนื้อ
เนื้อคู่เนื้อคู่
เนื้อคู่ท่านนั้นว่าเป็นแม่ไม้เฮ้ย
หึ
เป็นแม่ไม้
ยัง
อยู่ด้วยกันแล้วสบายจะหายห่วง
อือหือ
พร้อม สินทรัพย์ชายหญิง สิ่งทั้งปวงอีกลุล่วงทุกโศกโรคภัย เอ่ย ลุล่วงแปลว่าไม่ผ่าน
ใช่
ก็แสดงว่าใบนี้ดีค่ะโอเคเก็บไว้